ก่อนอื่นผมต้องขออภัยต่อพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาในรายการสนธิเล่าเรื่องผมได้พาดพิงถึงพลเอกทรงวิทย์เพราะผมเข้าใจผิดในบางประการเพราะว่าในเวลานั้นได้ข่าวว่าประเทศไทยมีการผ่อนปรนมาตรการเปิดด่านให้กัมพูชาเพื่อส่งสินค้าและกัมพูชาตีแสกหน้าไม่เปิดด่านไทยโดยกัมพูชาต้องการให้เปิดด่านทั้งหมดตลอดแนวชายแดนโดยผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะกองทัพภาคหนึ่งหรือมีคำสัมภาษณ์ของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีที่อยากให้สองประเทศกลับมาค้าขายเป็นปกติหลังจากที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ไปวันเดียวกันพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมให้สัมภาษณ์ว่าให้คนให้คนไทยเห็นใจคนในจังหวัดชายแดนเจ็ดจังหวัดแต่ก็ยังไม่ชัดเจนจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง อังคารกรกฎาคมปรากฏในเพจศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนกัมพูชาบอกว่าทางสบทก เป็นผู้กำหนดนโยบายให้เปิดด่านไทยกัมพูชาเองทั้งหมดนี้ทำให้ผมรู้ทันทีว่าการเปิดด่านครั้งนี้เป็นฝีมือของพลเอกณัฐพลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาสบทกเป็นผู้กำหนดให้เปิดด่านเองไม่ใช่พลเอกทรงวิทย์อาจจะทำให้ผมและพวกต้องทำความเข้าใจใหม่กับพลเอกทรงวิทย์และก็ให้กำลังใจพลเอกทรงวิทย์ด้วยวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมในรายการนิวซาวพลโทกนกเนตราคเวสนะอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีอดีตรองแม่ทัพภาคที่สองซึ่งเป็นคนกล้าหาญซื่อสัตย์ต่ออาชีพทหารได้กล่าวถึงต้นแบบทหารหารคนหนึ่งในการปกป้องอธิปไตยไทยซึ่งอยู่ในใจพลโทกนกมาตลอดคือบิดาของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีที่ชื่อพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีพลโทกนกพูดอย่างนี้ครับทหารมีหน้าที่บุกไปให้ได้มากและไกลที่สุดแล้วไปสร้างพระพุทธรูปประจำที่นั่นเพราะสัญลักษณ์ของกัมพูชาคือเทวรูปสัญลักษณ์ของประเทศไทยคือพระพุทธรูปแม้เขตแดนจะใช้เวลาตกลงกันเป็นเวลานานแต่สิ่งที่เราได้สร้างขึ้นมาจะอยู่เป็นมรดกในอธิปไตยของคนรุ่นลูกและรุ่นหลานต่อไปนี่คือคำพูดของพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีพลเอกทรงวิทย์ผมสืบมาแล้วเป็นคนตีนติดดินมุ่งมั่นในเรื่องผลประโยชน์ของชาติเป็นตัวตั้งแม้แต่ในครอบครัวพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีก็มีการอบรมสั่งสอนลูกๆให้ตื่นตีนติดดินเวลาวันว่างส่งลูกไปรู้จักการดำนาเพื่ออยู่ตามธรรมชาติรู้จักความพอเพียงพลเอกทรงวิทย์นั้นได้ให้สัมภาษณ์แล้วท่านพูดหลายเรื่องเป็นขั้นตอนถึงการเปิดด่านตอนสุดท้ายก็คือต้องทำหนึ่งต้องทำสองต้องทำสามต้องทำสี่ต้องทำห้าเมื่อทำครบห้าอย่างแล้วเนี่ยหกอย่างเจ็ดอย่างแปดอย่างเช่นยกระดับมาตรการป้องกันปราบปรามตัดกระแสไฟฟ้าและงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนี้เนี่ยเมื่อทำเรียบร้อยแล้วตรงไปตรงมาเราถึงจะพิจารณาเปิดด่านได้นี่คือข้อผิดพลาดของผมนะผมต้องขออภัยและขอโทษพลเอกทรงวิทย์ครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับฮุนเซนเนี่ยโกรธมากเพราะว่าการปิดด่านครั้งนี้ เท่ากับรายได้ต่อเดือนจากบ่อนการพนันที่ฮุนเซนได้ไปนั้นมันหมดไปพลเอกทรงวิทย์ก็เป็นคนที่ประชุมในสมชและพลเอกทรงวิทย์ก็เป็นคนเสนอให้อำนาจให้กับกองทัพภาคที่หนึ่งภาคที่สองไปดำรงจัดการในเรื่องของปัญหาชายแดนเขาเป็นคนเสนออันนี้ขึ้นมาเองจนกระทั่งอุ๊งอิ๊งต้องยอมทรงธรรมไม่รู้จะพูดยังไงด้วยเหตุนี้พอมาตั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลคนที่บอกว่าตัวเองเป็นหมาแล้วก็ไปตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นมาเพื่อควบคุมการเปิดปิดด่านชายแดนก็เลยเป็นคนที่สั่งให้หน่วยนาวิกโยธินทางตราดและจันทบุรีเป็นคนเปิดด่านไม่ใช่พลเอกทรงวิทย์ครับขอประทานโทษพลเอกทรงวิทย์เป็นอย่างสูงอะไรถ้าผมพลาดไม่ต้องกังวลผมนักเลงพอลูกผู้ชายพอที่จะบอกว่าผมพลาดไปแล้วขอยืนยันตรงนี้นะครับพลเอกทรงวิทย์ไม่ได้เป็นคนสั่งให้เปิดด่านไอ้ณัฐพลนาคพาณิชย์ตั้งหักเป็นคนที่สั่งให้เปิดด่านท่านผู้ชมครับจำไว้นะฮะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีไม่ได้เป็นคนสั่งให้เปิดด่านแต่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เป็นคนสั่งให้เปิดด่านทำความเข้าใจตรงกันนะครับ